นี่เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ หล่อมากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวรอพี่ๆเข้ามากันหนูแดงจะพาชมนะคะ บอกเลยคันนี้หล่อสุดๆค่ะมาโอเคเดี๋ยวเรามาชมรถคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะว่าเขาเป็นรถรุ่นอะไรก่อนที่จะมาแต่งเป็น body kit นะคะสำหรับสีเทาดำคันนี้นะคะเป็นรุ่นสปอร์ตขับ4นั่นเองค่ะซึ่งบอกเลยว่าคันนี้แต่งสุดมากนะคะไม่ว่าจะเป็นการแปลง body ด้านหน้านะคะนี่เลยค่ะแปลง body ด้านหน้าให้เป็น F150 นะคะทั้งกระจังตัวกันชนด้านหน้าด้วยและตัวกันชนด้านหน้านะคะก็จะเป็น part เหล็กนะคะมีไฟ LED 4 จุดค่ะตรงนี้นะคะตัวกันชนจะเป็น part เหล็กแล้วก็มีห่วงสีแดงนะคะที่ลากจูงได้นะคะ FORD ค่ะขนาดของกระจังก็จะเป็นขนาดเท่าของตัว แบบ แถบแบบว่าอเมริกาเลยนะคือกระจังหน้าตัว Ford เนี่ยคือ นี่เลยค่ะ จะมีความสเกลใหญ่กว่าตัวทรง Raptor นะคะหรือว่า Raptor นั่นเองตัวไฟด้านหน้านะคะเป็นไฟที่นำเข้าด้วยนะคะไฟหน้าไฟท้ายก็คือนำเข้าเนาะฝากระโปรงด้านบนค่ะนี่เลย เป็นทรงเชลบี้นะคะแปลงทรงเชลบี้เลยมีสติกเกอร์คาดด้วย2เส้นนะคะเป็นสีแดงเนาะซึ่งตัดกับตัวรถเข้ากันมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะเข้ามาแล้วหัวใจรัวๆพร้อมกดแชร์ได้เลยนะคะซุ้มล้อค่ะเรียบๆแบบนี้นะคะและนี่เลยนะคะสำหรับแม็กคันนี้ค่ะแม็กขอบ 20 ออฟลบ 44 ยาง 35 นะคะก็เป็นยางของเลนโซ่ยก 2 นิ้วค่ะเปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนลูกหมากกันโค้งด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในดีกว่าเพราะบอกเลยว่าคันนี้เขาไม่ได้แต่งแค่ด้านนอกนะด้านในเขาก็แต่งเช่นเดียวกัน นี่เลยค่ะสำหรับตัวด้านในเราต้องพุ่งมาที่จุดนี้เลยเพราะว่า นี่ค่ะพี่ๆหุ้มพวงมาลัยนะคะพร้อมเซตระบบเหมือน Raptor เลยแล้วปลายท่อก็เปลี่ยนด้วยนะนี่ค่ะ นี่เลยนะคะ หุ้มพวงมาลัยมีด้ายแดงนะคะเหมือนตัว Raptor เลยพร้อมเซตระบบค่ะและตัวเบาะนะคะก็หุ้มเช่นเดียวกันให้เหมือน Raptor นะคะ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ Raptor นะพี่ๆมันคือสปอร์ตขับ4นะคะพี่ๆนี่เลยค่ะ ตัว body เขานะคะก็คือ body kit อะเนาะคือถ้าเราได้ยินคำว่า body kit เนี่ยยังไงมันก็จะต้องใหญ่กว่าตัวรถเดิมอยู่แล้วนะคะนี่ค่ะสติกเกอร์ F150 ไฟท้ายนะคะนำเข้า ตัวฝากระโปรงด้านหลังก็ทำให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ FORD ค่ะก็ครอบไปแบบนี้เลยตัวกันชนท้ายนะคะจะเป็นกันชนท้าย part เหล็กพร้อม ตัวมีลูกแก้วตรงนี้ที่สามารถลากรถลากเรือได้และปลายท่อนะคะก็เปลี่ยนด้วยนะคะปลายท่อเปลี่ยนด้วยซึ่งบอกเลยว่าเสียงนะคะ เสียงเหมือน Raptor เลยนะคะสำหรับปลายท่อตัวนี้นะคะ หล่อมากๆ นี่ค่ะ F150 นะคะ ก็เดี๋ยวหนูแดงจะลงคลิปแล้วก็รูปรอบคันให้พี่ๆลงอีกรอบหนึ่งเนาะไม่ให้พี่ๆลงให้พี่ๆดูอีกรอบหนึ่งนะคะว่า มันเป็นยังไงมันแต่งอะไรกันไปบ้างนะคะ หนูแดงทำคลิปไปแล้ว เดี๋ยวจะลงให้นะคะ พร้อมรูปเลยนะคะ นี่ค่ะ สำหรับคันนี้ body kit นะคะ หล่อมากๆ นี่เลยค่ะ โอเคค่ะพี่ๆ เดี๋ยวหนูแดงนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์แล้วเนาะเพราะเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปรอบคันนะคะ มาลงให้พี่ๆดูกันเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดหน้านะคะ ว่าพรุ่งนี้หนูแดงจะพาดูรถรุ่นอะไร แล้วก็คันไหนกันบ้างค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยค่ะ ที่เข้ามาชมไลฟ์สดนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยนะคะ ก็วันนี้ร้อนมากเลยนะ วันนี้อยู่โชว์รูมตั้งแต่เช้าเลยค่ะพี่ๆยังไม่ได้กลับห้องเลยไลฟ์สดเราก็เจอกัน3รอบแล้วเนาะวันนี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่ารถวันนี้มันหล่อมากจริงๆค่ะ นี่เลย โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสำหรับพี่ๆที่มีแผนจะซื้อรถนะคะ ทักมาหาหนูแดงโทรมาหาหนูแดงได้เลยค่ะ ทักมาทางเพจถ้าตอบช้านะคะ ขออภัยนิดนึงบางทีอาจจะคุยกับลูกค้าอยู่ พี่ๆก็สามารถโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 061-523-9524 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ